ได้จ้ะ อ่ะไปไปก็จะได้ไปกินผักกับแม่ตี
มามา
อ๋อ อ๋อไปได้กันเหรอ ถามก่อนขนมนี่ใครจะให้มานะแต่ไม่เป็นใครนะ ชื่ออะไรถามไม่เป็นมาเหรอชื่ออะไรอ่ะ ใช่ไหม คุณสมจิตคุณสมจิต
ของเราร้าน
ของร้าน ก็เตรียมแจกอันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็ให้ย่าที่เอาไปให้ย่าพาที่ บ้านเที่ยงนะคะ นี่ก็มาให้ ป้าสอสีนะคะทุกคนมีบ้านที่ ผูกผ้าช่วยงานลุงปู่นะคะ
ครับ
เปียะเฮ้ยหนูเปียะใช่ไหมเนี่ย หันหน้ามายิ้มหน่อยสิ
ครับขอบคุณเลยนะ
คุณสมจิต
ขอบคุณคุณสมจิตนะครับเดี๋ยวแบ่งปันให้ชาวบ้านนะครับตอนทีที่ไปช่วยงาน เป็นกล่องนะครับ
กล่องนะคะ
ขอบคุณท่านมากครับครับ
ห้าห้ากล่องไปให้ปู่กับย่า
ครับ
ใช่ไหม
อ่าแล้วที่เหลือก็จะเอาไปนู่นทำทำจำปาดงด้วย
อ่าจะไปลงด้วยเพราะน้ำเที่ยงด้วยอ่าแบ่งกันไปค่ะทุกคน
นวดน้ำเที่ยงด้วย ไม่มีสามสิบกล่องอ่ะน่าจะเหลือพอไปอยู่ครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณลุงหลายๆค่ะ
ค่ะ
ครับ ไป
เดี๋ยว
งานต่อ
งานพระเจ้าเหลืองตอนแรกหรือว่าแต่
ตอนแรกเนี่ยว่า
มือมือตอนแรก
มืด
ว่าสูงบ่ายช่วงนี้ไปสูงบ่ายอาจจะได้เยอะ
ท่านท่านชั่วโมงเดียวก็ฮอด
มือบอก ทันอยู่ดอกทันอยู่ดอก
ท่านท่านแต่ว่า
เพราะว่าช่วงเช้าเรียนงานผม
นะเผื่อเวลาแน่
เออจากว่านี่ ฮะ
เผื่อหลง
ชั่วโมงหนึ่ง
เผื่อเวลาหลงแน่ทุกเจ้าก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวส่ง location มาให้
จะไปเป้หลายไปเล่นอ้อม
ว่าอาจารย์ก็เลื่อยเพลงจะไปอะไรก่อนจะเนาะ
แมนแมนแมน
เออประมาณ
ค่ะ
เออเที่ยงเที่ยง
เที่ยงออกไปก็ได้
ค่ะขอบคุณมากขอบคุณค่ะ
ไปดูหน้างานแล้วต้องทำอะไรยังไงบ้าง
เพราะว่า
ครับ
ต้องห้างไป
ห่างจากนี่กับชั่วโมงนึงก็จะไปรับ
อาจจะลงโทรหาผมเด้อ จะบอกให้ลงตื้ม
แม่ตีไง
แม่ต้องตีก็จะมา
มันมาเลยมาแต่ว่ามันก็พี่ว่าไปรับเราแหละ ก็ปิดมาที่แล้วเราพี่มา
ไปกับเองนะ นะ
ตอนแรกที่รับคุณไม่ได้ไปแต่ว่าแต่ว่านี่ไม่ได้คุยกับแม่เราที่โดยตรงแต่ที่หน้าเพิ่น เพิ่นโทรมาจะไป
ก็ให้นั่งอ่ะ
อ่า
เพิ่นบอกว่าแม่มันจะไปก็เลยไปกับไปค่ะ
บ้านเรากินยาก
เนาะ
ก็เห็นไหมพี่
ตายแล้ว
ค่ะขอบคุณป้าแตนหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆ
จ้า เดี๋ยวพันพันงบมาเลี้ยงอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวบอกมันเลยนะเลี้ยงแค่บ้านอยู่บนซอย
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ นี่ก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณลุงพลป้าแตนนะคะที่มอบขนมให้นะคะ คุณสมจิตนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะอันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณลุงป้าด้วยค่ะ ที่นำขนมมาให้นะคะ จาก เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คุณสมจิตนะคะ ก็นี้ก็จะไปแจกแม่บ้านแล้วก็ทานด้วยกันนะคะ ที่ไปร่วมงานกันนะคะ ร่วมงานร่วมด้วยช่วยกันตั้งแต่ หลายวันนะคะ นี่รวมแล้ว เจ็ดแปด วันนี่ค่ะ ที่ไปช่วยงานองค์ปู่แล้วก็ร้อยโมบายก็ แต่ว่าร้อยโมบายเราโชคดีอย่างหนึ่งที่เราทำเราเก็บมาทำที่บ้านนะคะ เวลาว่างเราก็มาทำนะคะ ก็จะได้ให้แม่บ้านนี้มีเวลาบ้างนะคะ ก็ดีนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ งานก็มีนะคะ มีเยอะแยะแต่ว่าก็อยากช่วยนะคะ ก็เลยร้อยโมบายก็จะเอาไปช่วงตอนเย็นนะคะ ส่วนมากนะคะ ก็ประมาณห้าวันหกวันนะคะ ที่ร้อยโมบายแล้วก็ไปช่วยงานองค์ปู่ก็จะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ ค่ะ เจ็ดวันหรือแปดวันประมาณนี้นะคะ รวมทั้งเก็บของด้วยนะคะ นี่ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณลุงนะคะ คุณป้าแล้วก็ทีม YouTube นะคะ ที่มอบขนมให้ในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะป้าลุงก็จะเดินทางไปก่อนนะคะ ที่วัดบ้านเดือนะคะ บ้านคุณแม่ราตรีที่จะจัดงานนะคะ ก็คุณลุงก็จะเดินทางไปก่อนค่ะ ส่วนพวกนี้ก็ติดภารกิจนะคะ นี่ก็ทำการกองทุนอยู่นะคะ ก็ว่าจะไปพรุ่งนี้นะคะ ช่วงบ่ายนะคะ หลังจากรับประทานอาหารเที่ยงเสร็จแล้วก็จะเดินทางนะคะ โดยประมาณนี้นะคะ ตอนแรกก็ว่าจะไปบ่ายๆนะ คุณลุงบอกว่ากลัวหลงนะคะ ก็เผื่อเวลาหลงด้วยนะคะ ก็ค่ะ เราก็จะเดินทางไปช่วงบ่ายนะคะ ก็ ค่ะ ค่ะนี่ก็หลังจากที่คุณลุงมอบขนมให้นะคะ นี่ก็จะมามอบให้กองทุนเพราะว่า กินด้วยกันทานด้วยกันนะคะประธานคะมอบให้นะคะ เพราะว่าแม่บ้านก็ไปทำด้วยกันนะคะ มอบให้นะคะ ของคุณสมจิตนะคะ คุณลุงนะคะ คุณลุงช่างนะคะเอามามอบให้ก็แม่บ้านก็ส่วนหนึ่งนะคะแม่บ้านก็มาทำงานกองทุนนะคะ อีกส่วนหนึ่งนี้ก็จะไปให้ที่ศาลาหมู่บ้านที่เป็นกรรมการนะคะ ของลานชุมชนนะคะ ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณสมจิตนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ค่ะนี่ก็หลังจากที่มอบขนมให้กองทุนแล้วค่ะ นี่ก็จะ ไปมอบให้กับผู้ใหญ่นะคะ กับทีม ผู้นำเราที่ไปทำงานที่ศาลาแล้วก็นางรำที่ไปร่วมงานช่วยกันนะคะ ค่ะมันไม่เยอะนะคะ นี่ก็ มาแจกให้ ทานด้วยกันเลยนะคะ มาอัปเดตให้ชมนะคะ ช่วงนี้ ว่าได้ถึงไหนแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ชมนะคะ อ่ะ กลับกล้องให้ชมนะคะ แล้วก็ ค่ะว่าได้ถึงไหนกันแล้วเหลืออีกไม่เยอะนะคะทานข้าวแล้วก็ช่วงบ่ายก็จะเสร็จพอดีนะคะ วันนี้นี่หน่อยนะคะ มีแต่ทีมช่างผู้ชายนะคะ เพราะว่าเยอะนะคะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะค่ะ นี่ก็วิ่งไปวิ่งมานะคะ ประสานงานเงินล้านนะคะ กับตรงนี้ก็งานของร้านค้าชุมชนนะคะค่ะทางนี้ก็ผู้ใหญ่นะคะ จัดการนะคะ กับทีมแม่บ้านทำกับข้าวนะคะ เราก็จะมาดูว่าแม่บ้านเราทำอะไรนะคะ เลี้ยงนะคะ คณะกรรมการกับชาวบ้านนะคะ เราร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เราไม่ได้งานจ้างนะคะ งานวานนะคะ เราร่วมด้วยช่วยกันงานจิตอาสานะคะ ถ้าจ้างมามันจะหมดงบเยอะนะคะ เราก็เลย วานเอานะคะ จ้างจิตอาสาเรานะคะ เป็นทุกอย่างนะคะ ผู้ช่วยนะคะ ไม่เป็นก็ต้องเป็นนะคะ ทีมช่างนะคะ
เอาเงินค่าจ้างมาซื้อเนื้อ
ใช่ เอาเงินค่าจ้างมาซื้อกับข้าวนะคะ ก็จะค่ะ วันนี้มามานะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนี้ก็จะมามอบขนมให้ทีมผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่นะคะ ที่ทำงานด้วยกันนะคะ ค่ะ มานะคะ นี่จะพามาชมว่าคุณน้าเขาทำอะไรทานนะคะ อ่ะมาดูทีมแม่บ้านนี้นะคะ ว่าทำอะไรบ้างนะคะ หลังจากที่เราทานข้าวเสร็จนะคะ เราก็จะซ้อมรำนะคะ ซ้อมรำนะคะ โอ้ มามานะคะ เอฟ ซี ทานข้าวตอนเที่ยงด้วยกันนะคะ ค่ะ ค่ะรวมด้วยช่วยกันนะคะ ทีมแม่บ้านที่ไปประดับผ้าด้วยกันนะคะ นี่ก็จะเอาขนมมาแบ่งเลยนะคะ อันนี้ก็จะมอบนะคะ มอบให้นะคะ ผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่มารับเอาเลยนะคะ ขนม เอฟ ซี นะคะ ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณพี่
ก็เราก็มาแบ่งการทานตรงนี้เลยนะคะ ชุมชนเรานะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณเอฟ
ขอบคุณนะครับ
ซี ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ขอบคุณนะครับ
แล้วก็ขอบคุณลุงพลป้าแตนนะคะ ที่นำขนมมามอบให้นี้นะคะขอขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ คุณสมจิตนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ มามานะคะ รับประทานอาหารร่วมกันนะคะ ที่ห้าแยกสรศรีนะคะ ค่ะ มามานะคะ เอาเลยนะคะ แบ่งปันนะคะ
ขึ้นมาก่อนเด้อ มันสิขึ้นไหน
โอ้ยนี่
ข้าวสก้อนกินข้าวสก้อน
มักกินดีเลยขนมมันแซ่บ อืม
จักไปยังอ่ะอันนั้นก็อัดเขาอันนี้ก็อัด
รวมกันนะคะ อร่อยมากนะคะ หลายคนนะคะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทีมนางรำนะคะ ทีมแม่บ้านนะคะ ทีมจิตอาสานะคะ ทีมแม่ครัวนะคะ อยู่นี่หมดนะคะ ทีมนางรำทีมแม่ครัวนะคะ
ค่ะ ข้าวด้วยกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ทีมนางรำทีมแม่ครัว ทีมแม่บ้านนะคะ ทีมจิตอาสา ครบที่เดียวนะคะ ที่นี่สรศรีนะคะ ทีมงานบ้านสอนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะผู้ใหญ่ไปทางไหนเนาะค่ะเนาะ
ไปนครพนมครับ
ไปนครพนมทานข้าวแล้วปะคะทานข้าวหรือยัง มามามาทานข้าวด้วยกันนะคะ ค่ะ ผู้ใหญ่บ้านโนนไทยนักแวะมาก็มาทานข้าวด้วยกันนี่ก็จะฝากเสื้อไปให้ทีมงานนะคะ คน อ๋อค่ะ อันนี้เสื้อ ผู้ใหญ่มาเซอร์เอาไว้เพิ่นค่ะที่เพิ่นไปซอยงานค่ะค่ะ
มาให้น้องแล้ว
เมื่อนี้ก็ใส่ไปไถหน้าให้
ค่ะอันนี้ก็ฝากเสื้อนะคะ เสื้อ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้นะคะ ก็ฝากไปให้
นี่
ฝากไปให้ลูกน้องนะคะ ของผู้ใหญ่นะคะ ที่มาช่วยงานวันนั้นนะคะ ขับรถนะคะหกล้อนะคะเนาะ ค่ะ ก็แบ่งปันกันนะคะ ก็ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้นี้ก็ให้ทุกคนที่ไปช่วยงานองค์ปู่นะคะ
เอาขนมเนาะค่ะเนาะ
เสื้อปู่ปาริจิตเล่านะคะสาธุสาธุด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็ยินดีนะคะ ที่ผู้ใหญ่มาร่วมรับประทานอาหารด้วยกันนะคะ เป็นเรื่องที่น่ายินดีผู้ใหญ่ผ่านมาว่าจะไปธุระนะคะ ก็แวะมารับประทานอาหารด้วยกันนะคะ ก็ ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่นะคะ ที่พาทีมงานไปช่วยพร้อมรถนะคะค่ะ ค่ะ
ไม่ได้กระสูบปลา
ก็เริ่มสูบแล้ว เริ่มที่แล้วปีใหม่
ค่ะ สำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมช่องนิตยาชาแนลบ้านซอ สวัสดีค่ะ